สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ซึ่งนำเรื่องราวดีๆมีคุณค่ามาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นประจำ ตอนนี้กำลังอ่านประวัติพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระ ซึ่งในตอนที่แล้วหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ผู้บันทึกท่านก็ได้เล่าถึงการที่พระอาจารย์มั่นไปจำพรรษาเดี่ยวอยู่ภาคเหนือ เป็นเวลาถึง สิบสอง ปีเต็ม ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ซึ่งท่านก็บอกว่าท่านสนใจว่าทำไมพระอาจารย์มั่นถึงใช้เวลาอยู่ที่เชียงใหม่นานมาก ก็ได้พยายามถามท่านแล้วก็จดบันทึกไว้ ท่านก็จะเล่าสั้นๆเป็นตอนๆไป เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พระอาจารย์มั่นท่านได้ไปจำพรรษาที่วัดสัปทุม และท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันสิริจันโท ได้ให้ท่านไปเป็นเจ้าอาวาสวัดเจดีย์หลวงที่จังหวัดเชียงใหม่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเรามาฟังต่อกันเลยค่ะ พระอาจารย์มั่นได้เล่าว่า เมื่อออกพรรษาปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ลุมาปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง จึงได้นิมนต์เราไป ซึ่งขณะนั้นเราก็พักอยู่ที่วัดสัปทุมกับท่านเจ้าคุณปัญญาพิสารเถระ หนู ให้ไปที่วัดบรมนิวาส เมื่อเราเข้าไปพบท่านเจ้าคุณก็บอกว่าให้เธอไปอยู่ที่วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาส เป็นพระครูฐานาของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส สมเด็จพระสังฆราชเจ้า ที่พระครูธรรมธร และตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์พร้อมหมดทุกอย่าง พระอาจารย์มั่นท่านเล่าว่า ครั้งนั้นท่านเจ้าคุณอุบาลีขาหัก เนื่องมาจากขึ้นธรรมาสจะเทศ ขาไปกระทบกับลูกกรง หากเราจะทัดทานก็ดูเป็นการขัดผู้ใหญ่ ซึ่งกำลังป่วยอยู่ และท่านก็อุตส่าห์ไปขอฐานาสมเด็จพระสังฆราชเจ้าให้ด้วย ในว่าครั้งแรก สมเด็จพระสังฆราชเจ้าจะไม่ทรงอนุมัติ แต่ทรงเห็นว่าท่านเจ้าคุณอุบาลีขาหักกำลังป่วย หากไม่อนุมัติจะขัดใจคนป่วย จึงทรงอนุมัติมา เมื่อเราได้รับอาราธนาเชิงบังคับเช่นนี้ ก็ขัดไม่ได้ จึงเดินทางไปที่เชียงใหม่ ในปีพศสองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบสอง พระอาจารย์มั่นท่านเล่าว่า วัดเจดีย์หลวงเป็นวัดร้างมาแต่เดิม มาสถาปนาเป็นวัดธรรมยุตขึ้น สมัยท่านเจ้าคุณอุบาลีนี้เอง เป็นแหล่งที่มีความสงบพอสมควร ไม่พลุกพล่าน มีที่หลบพอที่จะบำเพ็ญสมณธรรมได้พอสมควร ขณะที่อยู่นั้น ก็ได้แนะนำพระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกา บำเพ็ญกรรมฐาน ท่านเล่าว่า แม้เราจะพยายามแนะนำเท่าไร ก็ไม่เห็นจะเกิดประโยชน์เท่าที่ควร ไม่มีใครเอาจริงเอาจัง เป็นอย่างไรกันน้อจึงเป็นเช่นนี้ แม้เราจะได้แสดงธรรม และทั้งธรรมเป็นตัวอย่าง ก็ไม่เห็นใครคิดว่าจะเป็นเรื่องสำคัญ เราจึงพิจารณาว่า ควรไหมที่จะเอาเกลือมาแลกพิมเสน วันและคืนที่ล่วงไปจะเป็นการเสียประโยชน์อย่างยิ่ง ทั้งตนเองและผู้อื่น เมื่อคิดถึงท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ที่มีความหวังดี โดยต้องการจะให้วัดเจดีย์หลวงเจริญ ทั้งด้านปริยัติและปฏิบัติ อันความหวังดีของท่านนั้นก็ดีอยู่ แต่ท่านยังไม่รู้ความจริงอีกหลายๆประการ ซึ่งเราเองก็เคารพท่านอยู่ ส่วนการเคารพก็เคารพ แต่ส่วนความจริงก็ต้องมีส่วนหนึ่ง ศาสนาเป็นสิ่งให้คุณประโยชน์ แต่ถ้าเราทำไม่ถูกจังหวะกาลเทศะ มันอาจจะทำให้เสียการเวลาที่ล่วงไป โดยจะพึงได้ประโยชน์น้อยไป ความจริงท่านพระเถระทั้งหลาย ท่านชอบจะทำในสิ่งที่ท่านเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ ทั้งๆที่สิ่งนั้นจะเป็นโทษแก่คนอื่น เพราะมองแง่เดียว ครั้นเมื่อผู้น้อยไม่ทำตามก็หาว่าดื้อรั้นชอบตำหนิ นี่ก็เป็นเหตุหนึ่งที่ควรจะคำนึงไว้ให้มาก หากว่าจะมีการติดต่ออยู่ร่วมใกล้ชิดในสังคมนั้น ตอนคืนตำแหน่งเจ้าอาวาสและพัดยศออกเดินธุดงค์ต่อไป ท่านอาจารย์มั่นได้เล่าให้ผู้เขียนฟังต่อไปว่า เมื่อเราได้พิจารณาโดยรอบคอบแล้ว กับการคิดถึงตัวว่าจำเป็นจะต้องฝึกฝนตนต่อไป หากว่าได้เป็นสมภารและอยู่นานไป ความเป็นห่วงทั้งการงานญาติโยมมากขึ้น เรามาคิดว่าการเป็นเช่นนั้นก็ได้ประโยชน์อยู่หรอก แต่มันน้อยนักสำหรับนักปฏิบัติ เพราะถือว่าเป็นอาวาสปริโพธ ทั้งจะเป็นตัวอย่างไม่ดีแก่ศิษย์ของเราอีกจำนวนมาก ซึ่งธรรมดาก็ชอบอยากจะเป็นสมภารกันอยู่แล้ว เมื่อมีคนนับถือมาก ลาภสักการะก็มากตามขึ้นด้วย ท่านได้ยกพุทธภาษิตว่า สักการโรปุริสังหันติ สักการะฆ่าบุรุษให้ตาย เพราะมัวเมาในลาภในยศ แล้วการปฏิบัติก็ค่อยๆจางลงจางลงทุกที ในที่สุดก็เกิดการฆาตกรรมตัวเอง คือเอาแต่สบาย ไม่มีการบำเพ็ญกรรมฐานให้ยิ่งขึ้น มีแต่จะหาชื่อเสียง อยากให้คนนับถือมากยิ่งขึ้น โดยวิธีการต่างๆนี้ คือฆาตกรรมตัวเอง ก็น่าฟัง ผู้เขียนนั่งฟังท่านเล่าเพลินไปเลย ผู้เขียนได้เคยพูดไว้ว่า ท่านอาจารย์มั่นท่านพูดอะไรแล้ว มีคติแฝงไว้อยู่เสมอ คราวนี้ก็เช่นกัน สอนผู้เขียนเสียอย่างลึกซึ้งทีเดียว แล้วท่านก็บรรยายต่อไปว่า เมื่อได้เวลาอันสมควรแล้ว ท่านก็พูดว่า พัดยศ ประกาศนียบัตร พวกเจ้าจงพากันอยู่วัดเจดีย์หลวงนี้เถิด ส่วนพระมั่นจะไปแล้ว เท่านั้นเองท่านก็ลาจากความเป็นเจ้าอาวาสและพระครู โดยไม่มีหนังสือลา เป็นการลาโดยธรรมชาติ ซึ่งมีสิ่งหนึ่งภายในให้เป็นไปตามกาลเวลา อันเป็นสิ่งที่จะพึงมีแก่นักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ซึ่งไม่มีอะไรเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลัง หรือความเคลือบแคลง ไม่ได้เป็นกุศโลบายอย่างบางท่าน ปากว่าตาขยิบ ฉันไม่อยากเป็นเจ้าอาวาส แต่ใจของฉันนั้นอยากจะเป็นแทบจะระเบิด เมื่อท่านจัดบริขารของการไปธุดงค์ เป็นต้นว่ากลดมุ้งบาตร และสิ่งจำเป็นอื่นๆที่จะพึงใช้ สิ่งเหล่านี้ท่านบอกว่าก็ใช้อยู่เป็นประจำ แม้จะมาอยู่ที่วัดเจดีย์หลวงก็ยังปฏิบัติทุกอย่าง เช่นกับอยู่ในป่าดง และการธุดงค์ฝึกตนนั้น เราก็ต้องทำอยู่เป็นอากาลิโก ไม่เลือกกาลเวลาและสถานที่ โอกาสให้เมื่อไหร่ก็ต้องทำ ทั้งนี้เพื่อความไม่ประมาท การที่นักปฏิบัติธรรม ผู้รอการเวลาสถานที่ แม้โอกาสให้แล้ว แต่ก็มัวแต่รอ รอว่าให้อายุมากก่อน รอว่าเข้าป่าก่อน อยู่ในดงในเขาก่อนจึงจะทำ รอว่าเข้าพรรษาก่อน ออกพรรษาไม่ทำ มัวแต่เลือกการเลือกสถานที่ ก็เลยเสียเวลาไปโดยใช่เหตุ การเดินเข้าไปหาที่วิเวกออกจากวัดเจดีย์หลวงครั้งนั้น ท่านเล่าว่า ถนนรถยนต์ไม่มี เป็นป่าดงที่มืดครึ้ม โดยความประสงค์เราต้องการที่จะไปให้ไกลที่สุด จึงได้มุ่งตรงไปทางอำเภอพร้าว เราก็เดินไป ค้างแรมไปตามทาง เมื่อเห็นว่าเป็นที่สงบสงัดดี ก็อยู่พักนาน เพื่อปรารภความเพียร เมื่อเห็นว่าจะเป็นการคุ้นเคยกับญาติโยมมากเข้า ก็ออกเดินทางต่อไป เดินต่อไปในที่สุดก็เดินธุดงค์ถึงถ้ำเชียงดาว ปีนั้นเป็นปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ในขณะนั้นถ้ำเชียงดาวยังไม่มีการปรุงแต่งอะไรเลย ชาวบ้านแถวๆนั้นก็ไม่มี จะมีก็เฉพาะพวกเจาะน้ำมันยาง เอาน้ำมันนั้นมาทำขี้ใต้ ก็เพียงไม่กี่ครอบครัว นับเป็นสถานที่เหมาะแก่การบำเพ็ญสมณธรรมเป็นอย่างดียิ่ง ฟังท่านเล่าในสมัยนั้น กลับมาเปรียบเทียบสมัยนี้ ซึ่งเป็นแหล่งทัศนาจร เป็นที่ท่องเที่ยวพลุกพล่านไปด้วยผู้คน ทั้งอาคารร้านค้าประกอบเป็นอาชีพ และพยายามปรุงแต่งสถานที่ต่างๆ เปลี่ยนแปลงจากธรรมชาติมาเป็นสิ่งวิจิตรด้วยน้ำมือมนุษย์ อย่างนี้ทำให้ผู้เขียนรำพึงรำพันในใจว่า อ๋อ นี่ก็ซากของนักปฏิบัติที่ตายแล้ว ผู้เขียนหมายความว่าไม่มีการปฏิบัติอยู่ในที่นี้อีกแล้ว ถึงจะปฏิบัติก็ไม่ใช่เป็นที่สัปปายะแล้ว หากจะมานั่งปฏิบัติหรือนั่งสมาธิในถ้ำนี้ ก็คงจะไม่พ้นคำว่า โอ้อวดอยากดัง เพราะจะต้องมานั่งโชว์ให้คนนับพันนับหมื่นดูกัน ผู้เขียนจึงพอใจที่จะพูดว่า นี่คือซากของนักปฏิบัติธรรม ครั้งที่พระอาจารย์มั่นอยู่บำเพ็ญสมณธรรมอยู่นั้น ต้นไม้ป่าสัตว์ร้าย ย่อมเป็นเครื่องแสดงถึงความเป็นอรัญญิก สถานที่น่าสะพรึงกลัวแก่ผู้ยังหนาไปด้วยกิเลส แต่เป็นที่น่าอยู่แก่ผู้บำเพ็ญตบะพรหมจรรย์ เพราะยิ่งป่าใหญ่ ยิ่งครึ้ม ยิ่งวังเวง ก็ยิ่งเป็นที่ต้องการอย่างยิ่ง อาจารย์มั่นเล่าว่า ครั้งแรกๆเราก็พักอยู่ตรงตีนเขา และบำเพ็ญสมณธรรม ต่อมาก็ขยับไปอยู่ที่ปากถ้ำ ตรงปากถ้ำนั้นมีก้อนหินใหญ่ ท่านใช้ก้อนหินนั้นเป็นที่นั่งสมาธิ มีความรู้สึกว่าอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งไม่ใช่โลกนี้ ไม่ว่าจะเดินหรือนั่ง ข้อนี้ทำเอาผู้เขียนสงสัยขึ้น ได้ถามท่านว่า ที่ว่าเหมือนอยู่ในโลกหนึ่งไม่ใช่โลกนี้นั้น ท่านอาจารย์หมายความว่าอย่างไร ท่านตอบว่า ขณะที่เราเร่งความเพียร ความยึดถือต่างๆนี้มันจะหดตัวเข้าทุกที เพราะความยึดถือตัวนี้เอง จึงเหมือนหนึ่งไม่ใช่โลกนี้ เพราะโลกนี้นั้นเป็นอยู่ด้วยความเข้าใจกันต่างๆนานานั้น มาจากความยึดถือทั้งสิ้น โลกนี้จึงอยู่ด้วยอุปทาน คือความยึดถือ เรายิ่งอยู่ในป่าลึก ไม่ใครจะมองเห็นคนและสิ่งก่อสร้างต่างๆนานา ทั้งได้บำเพ็ญกรรมฐาน เพ่งจิตจดจ่ออยู่เฉพาะจิต ความเป็นเหมือนหนึ่งไม่ใช่โลกนี้ก็จะมากยิ่งขึ้น ต่อจากนั้นท่านอาจารย์มั่นท่านเล่าว่า เราก็ค่อยๆขยับเข้าไปนั่งในถ้ำลึกเข้าไป จนมืดมิดและเย็นมาก หายใจก็รู้สึกอึดอัด เมื่อท่านเข้าไปนั่งในถ้ำลึกนั้นท่านได้พยายามกำหนดจิต ปรากฏว่ามันก็ทำให้มืดไปกับถ้ำด้วย ทำให้จิตรวมได้ง่ายแต่สงบดีมากและสงบง่ายมาก แต่เมื่อสงบแล้วจะพิจารณาอะไรก็ไม่ค่อยจะออก ท่านได้พยายามอยู่หลายเวลาและก็ได้พิจารณาได้ความว่าการทำความสงบในเบื้องต้นหากว่าใช้สถานที่มิดชิดจะเป็นประโยชน์ได้ผลเร็วยิ่งเป็นถ้ำมิดชิดก็ยิ่งดี แต่ถ้ำมิดชิดนี้จะอยู่นานไม่ดี เอาแต่เพียงได้ประโยชน์แล้วก็รีบเปลี่ยนสถานที่เสียเพราะจะทำให้เคยตัว หรืออีกอย่างหนึ่งก็จะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บเป็นต้นว่าโรคเหน็บชาหรือมาลาเรีย ตอนพระวิริยังนึกถึงอดีตเมื่อครั้งเดินธุดงค์กับพระอาจารย์กงมา เมื่อท่านอาจารย์มั่นท่านพูดมาถึงตอนนี้ทำให้ผู้เขียนระลึกถึงตัวเองว่าเมื่อครั้งผู้เขียนเป็นสามเณรเดินธุดงค์ไปกับพระอาจารย์กงมาจิระปุญโญ ไปหาถ้ำที่จะอยู่เพื่อทำความเพียรกันนั้น ยิ่งเห็นทึบเท่าไหร่ก็ยิ่งชอบมาก เมื่อครั้นไปพบถ้ำเขาภูคาบ้านเขาภูคาสถานีหัวหวายอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ ผู้เขียนพยายามแสวงหาที่มืดเข้าหาช่องถ้ำที่ทึบที่สุดเท่าที่จะทึบได้เพราะจะทำให้จิตสงบเร็ว ในเมื่อผู้เขียนกำลังฝึกหัดใหม่ๆและก็ได้ผลเพราะทำให้สบายมาก แต่ว่าเมื่ออยู่เป็นเวลานานประมาณสามเดือนรู้สึกว่าจะเกินไปเสียแล้วทำเอาผู้เขียนเป็นสมาธิโมหะขนาดหนัก เพราะเมื่อนั่งสมาธิแล้วจะเป็นเหมือนหลับไปเลย บางครั้งสับประงกถึงกับตกศาลา ดูรู้สึกว่าง่ายสำหรับการที่จะทำให้จิตสงบนั้น แต่ยากที่จะกำหนดรู้ให้คงอยู่ได้ตามความประสงค์ จึงเป็นประโยชน์และมีโทษเหมือนกันจนในที่สุดผู้เขียนต้องล้มป่วยแต่กำลังใจดีป่วยก็ไม่กลัว ถึงเราไม่กลัวแต่มาลาเรียก็ไม่เข้าใครออกใคร ผู้เขียนถึงกับเป็นมาลาเรียขึ้นสมองอย่างหนักจนถึงตาย คงจะแปลกใจจากผู้อ่าน ใช่ผู้เขียนเคยตายมาแล้วเพราะตอนนั้นไข้หนักจนจิตออกจากร่าง ชีพจรถอน ทุกคนรวมทั้งอาจารย์กงมาและบิดาของผู้เขียน ต่างก็พูดพร้อมกันว่าตายแล้วตัวเย็นชีพจรถอน แต่ตอนนั้นผู้เขียนก็รู้สึกอยู่อย่างเดียวคือรู้แต่ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหน มารู้สึกเอาเมื่อเขาพยายามเอาอิฐเผาไฟนาบเข้าที่เท้าจนมีความรู้สึกขึ้น ทุกๆคนรวมทั้งท่านอาจารย์และบิดาก็ร้องขึ้นพร้อมกันว่าฟื้นแล้ว ปรากฏว่าผู้เขียนได้ตายไปร่วมชั่วโมง นั่นน่ะสิ ผู้เขียนเกือบตายเสียจริงๆไปแล้วแต่ยังกลับฟื้นคืนชีพมาพบกับพระอาจารย์มั่น พระเถระผู้ทรงคุณวุฒิในทางปฏิบัติกรรมฐาน กลับได้ไปอยู่กับท่านและยังจำข้อความคำพูดอันพอจะเป็นประโยชน์อยู่บ้างมาเขียนให้ได้อ่านเข้าใจถึงเหตุผลบางประการซึ่งก็นับว่าเป็นบุญของผู้เขียนอยู่ พระอาจารย์มั่นท่านได้เล่าว่า เมื่อเข้าไปอยู่ลึกอย่างนั้นการพิจารณาก็ขยายออกยากมาก แต่ท่านเป็นนักผจญภัยและนักสู้ที่แท้จริงไม่ยอมแพ้แก่ธรรมชาติอย่างง่ายๆ ท่านได้พยายามอยู่ในถ้ำลึกคืนหนึ่งกำหนดจิตอย่างหนักเพื่อให้เกิดพลังของการพิจารณา ท่านว่าไม่ยอมให้มันมิดไปเฉยๆกำหนดความรู้และใช้กำลังพิจารณาควบคู่กันไป เมื่อปล่อยให้มันมิดแต่ตามกำหนดรู้แล้วก็ขยายการมิดให้ออกมาพิจารณา ท่านพูดว่า ได้กำหนดเป็นอนุโลมและปฏิโลม อนุโลมคือปล่อยให้มิดไป ปฏิโลมคือไม่ยอมให้มิด กำหนดพิจารณา พิจารณาอะไร พิจารณาถึงสังขารทั้งหลายว่าเป็นของไม่เที่ยง เกิดขึ้นดับไป อาศัยการพิจารณาอยู่อย่างนี้ด้วยความมีสติ กำหนดไม่ปล่อย กำลังของปัญญาก็รวมจุดเกิดเป็นพลังใหญ่ ในเวลาประมาณสองนาฬิกา กลางคืน คือตีสอง ปรากฏขึ้นในใจของท่านว่า ถ้ำเชียงดาวได้แยกออกเป็นสองซีกสว่างไปหมด ที่แยกออกนั้นแยกออกจริงๆการหายใจที่เคยอึดอัดหายหมด ความเป็นเช่นนี้ได้ปรากฏอยู่ตลอดคืน ท่านเล่าว่าทุกอย่างเหมือนไม่ได้อยู่ในถ้ำ ทำให้รู้สึกถึงอดีตอะไรมากอย่างทีเดียวพร้อมทั้งเข้าใจวิธีการแก้ไขในขณะที่เกิดความหลงอยู่ในสมถะ ท่านเคยตำหนิผู้ที่หลงอยู่ในสมถะมากมายหลายองค์เพราะว่าการหลงอยู่ในสมถะก็เท่ากับสมาธิหัวตอท่านพูดอยู่เสมอๆว่า สมาธิหัวตอนั้นเป็นอย่างไร คือมันไม่งอกเงยอะไรขึ้นมาเป็นอย่างไรก็แค่นั้นเอง ข้อนี้ท่านหมายความว่าผู้มีสมถะแล้วให้มีวิปัสสนาด้วย จึงจะเป็นการถูกต้อง เป็นอันว่าถ้ำเชียงดาวท่านก็มาได้รับประโยชน์พอสมควร และทั้งได้นำมาเล่าสู่ลูกศิษย์ เช่นผู้เขียนและอื่นๆอีกมาก เพื่อจะได้เป็นคติตัวอย่าง อันเป็นสิ่งที่มีค่าเหลือเกิน ค่าของท่านผู้บริสุทธิ์ แม้จะเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ควรจะได้น้อมรับ นำเป็นตัวอย่าง ผู้เขียนเองก็ไม่ใคร่อยากจะเขียนเท่าไหร่ เพราะเราก็รู้ๆกันอยู่ในตัวของเราเองแล้ว ท่านพูดให้ฟังเล่าให้ฟังก็รู้อยู่ทั้งนั้น เลื่อมใสเราก็เลื่อมใส เชื่อเราก็เชื่อ เป็นประโยชน์เราก็ได้รับ แล้วเรื่องอะไรจะมาเขียนให้เสียเวลาอีกเล่า แต่เหตุผลที่จะต้องเขียนนั้นมีอยู่ เพราะได้รับความรบเร้าเตือนใจจากบรรดาพุทธศาสนิกชน ทั้งคำพูดและจดหมาย ต้องเขียนตอบไปให้มากมาย และตอบไปกับปากก็มาก และอีกประการหนึ่งผู้เขียนก็เคารพท่านจริงๆ องค์อื่นก็คงจะเป็นเหมือนผู้เขียนอีกหลายท่าน ด้วยเหตุผลสองประการนี้แหละ ทำให้ต้องย้อนกลับมาเขียนเรื่องของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตอีกครั้ง และด้วยความจำใจ จำใจจึงทำให้การเขียนต้องบรรจงและระมัดระวังอย่างยิ่ง เพราะกลัวว่าจะผิดพลาดจากความเป็นจริง จากถ้ำเชียงดาวไปอำเภอพร้าว ตอนพระอาจารย์มั่นจำพรรษาที่ดอยจอมแตง อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ อันที่จริงดอยจอมแตงนี้เป็นทางทางเดียวกันกับทางไปถ้ำเชียงดาว แต่ถ้าเดินทางจากเชียงใหม่ ปัจจุบันจะถึงแม่ริมก่อน การเดินทางของท่านอาจารย์มั่นดังได้กล่าวแล้ว คือจุดประสงค์ของการธุดงค์ของท่านนั้น โดยความมุ่งหมายต้องการที่จะหาความสงบและวิเวก ไม่ต้องการให้ใครเขารู้ว่าตัวของท่านมีความสำคัญอย่างไร แม้ท่านจะถูกตั้งเป็นพระครูฐานาของสมเด็จพระสังฆราชเจ้า เป็นเจ้าอาวาสเป็นพระอุปัชฌาย์ท่านก็ไม่นำเอาไปธุดงค์ด้วย ฉะนั้นเมื่อท่านเห็นว่าอยู่ถ้ำเชียงดาวหลายเพลาแล้ว ก็จึงเดินทางวกลงมาเรื่อยๆ จนถึงดอยจอมแตง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ท่านเล่าว่าพรรษานี้จำพรรษาอยู่บนภูเขา อากาศชุ่มชื้น ฝนตกมาก หนาวจัด พวกชาวบ้านได้หาฟืนมาไว้สำหรับให้ท่านก่อไฟผิง ยกเป็นกุฏิมุงด้วยใบตองตึง ทำรั้วด้วยไม้รวก ยาวพอเป็นที่ป้องกันสัตว์ร้ายต่างๆ ตามธรรมเนียมของพวกชาวเขา แม้ท่านจะบอกเขาว่า รั้วไม่ต้องทำก็ได้ แต่เขาก็ไม่ยอม ได้ช่วยกันทำถวายท่าน และจะมีคนมาคอยดูแลก่อไฟรับใช้ท่านต่างๆ ท่านบอกว่าไม่ต้องมาดอก เขาก็ไม่ฟัง มาคอยดูแลช่วยอยู่นั้นเอง ท่านเล่าว่า ในพรรษานี้ก็เป็นพรรษาที่มีความรู้สึกว่าปลอดโปร่งและได้ความละเอียดทางใจมากเพราะเหตุว่าอยู่องค์เดียวไม่ต้องสอนใคร พูดกับพวกชาวเขาก็ไม่รู้เรื่องกัน เหมือนกันกับอยู่วิเวกอย่างดีที่สุด จึงทำให้หวนระลึกถึงคำพูดของท่านพระสารีบุตรว่า กายวิเวกเป็นเหตุให้บังเกิดจิตวิเวก จิตวิเวกเป็นเหตุให้บังเกิดอุปธิวิเวก ข้อนี้เป็นความจริงแท้ และสิ่งเหล่านี้จะพึงเข้าใจได้ในตัวของตัวเอง ในเมื่อบุคคลนั้นกระทำขึ้น การพูดเป็นสิ่งง่าย การกระทำเป็นคนละเรื่องกัน เพราะเมื่อมาประสบกับวิเวกอย่างจริงจังเช่นนี้ เป็นเรื่องที่จะต้องมีอะไรภายในวิเศษบังเกิดขึ้น ท่านได้เน้นว่า วิเวกนี้มันเกิดความชินชาได้เหมือนกัน เพราะเหตุแห่งการอยู่นาน แม้ว่าสถานที่จะวิเวกสักเพียงใด เมื่ออยู่หลายเพลาเข้าก็เกิดความเข้าใจว่าเป็นที่ของเรา และเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับใจ ได้แก่ความเคยชิน นี้ก็ควรจะต้องเข้าใจตัวเอง และอย่าไปเข้ากับตัวเองจนเสียคน โดยความเข้าใจว่าเราก็อยู่บนภูเขา ป่าดงถ้ำ แต่ว่าอยู่เสียจนเคยชิน หรือชินชาเสียแล้ว มันก็ไม่ผิดอะไรกับอยู่ในบ้านในเมือง จงพากันเข้าใจว่า ถ้ำ ป่า ภูเขานั้น ก็เป็นเพียงสถานที่อยู่ และเป็นที่วิเวกได้จริง แต่อย่าไปอยู่นานเกินควร ผู้เขียนรู้สึกว่าได้ความรู้เป็นพิเศษขึ้นมาก ในข้อนี้ทำให้เกิดความเข้าใจว่า การอยู่ในที่วิเวกแม้จะเป็นป่าเขา ก็ยังทำให้เกิดความชะล่าใจได้เหมือนกัน จึงต้องควรระวัง มิใช่จะถือเอาการอยู่ป่าเขาเป็นสรณะตลอดไป การอยู่ป่าเขาก็ดี เมื่อตั้งใจแน่วแน่เพื่อพระนิพพาน มิใช่เพื่อประโยชน์อย่างอื่น ท่านอาจารย์มั่นได้พูดถึงการอยู่ในสถานที่แห่งนี้ว่า เป็นที่อยู่วิเวกจริง และต้นไม้ป่าก็ทึบมาก มีบริเวณภูเขาไม่ใหญ่โตอะไรนัก ชาวบ้านเหล่านี้ก็มีศรัทธาดีอยู่ แม้ว่าพวกเขาจะเป็นชาวเขา พวกเขามีพิธีการทางศาสนาพุทธนี้เหมือนกัน ท่านเล่าว่า วันออกพรรษาเขาจะทำบุญพิเศษ เช่นการทำขนมแบบง่ายๆ มาถวายกันมาก ที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งคือการถวายเข็ม เข็มเย็บผ้า เขาจะทำเป็นธงยาว เอาไม้ไผ่ทำเป็นคัน เหมือนคันธงกฐินของเรา แต่เขาเอาผ้าบางๆมาทำธงยาวเกือบถึงพื้นดิน แล้วเขาก็เอาเข็มมากลัดติดกับผ้า ตั้งแต่โคนธงถึงปลายธง แล้วให้พระมารับธงนั้น ถือว่าได้บุญมาก ส่วนที่เขาอยู่กันนั้นเป็นบ้านพักชั่วคราวไม่ถาวร ใช้ใบตองตึงมุงหลังคากันเป็นส่วนมาก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปคุณผู้ฟังติดตามในตอนหน้าค่ะ วันนี้ดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ